สี่เห็นมลูกหูแองครูครูบอกว่าเอาเป็นจีบเห็นไหมแล้วมาหน้าว่าูกทม่าโดเจะเอาเท้านาหน้าใครเอาสมุดมาแล้วว่าลูกได้หกข้าที่สจีบไมให้ข้าต่อเลย ทุกคนนั่กะทำอยี่ยื่นตัวโต๊ะที่นั่งโต๊ะมือขวาทัามือายไม่มีการควบคุอกันยื่นตัวโตมือขวาทมืายยื่นตัวตมือขาทัมือซาย ใครยังไม่หลัตาใครยังไม่หลัตากปหนึ่งปสอง